ธรรมะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูจะมาแนะนำนะคะ ความรู้เกี่ยวกับไวรัสโคโรนาค่ะ และก็วิธีการป้องกันจากไวรัสโคโรนานั่นเองค่ะ ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าไวรัสโคโรนาค่ะ สามารถติดต่อกันได้ด้วยการไอและจาม หรือสัมผัสสิ่งของต่างๆ ร่วมกันค่ะ จากผู้ที่มีเชื้อนั่นเองค่ะ และการเบื้องต้นของไวรัสโคโรนานะคะ ก็จะมีไข้ตั้งแต่ 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไปค่ะ ไอ เจ็บคอนะคะ มีน้ำมูกไหลค่ะ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ และก็ปวดท้องค่ะ อาเจียนนะคะ ท้องเสียอย่างรุนแรงนั่นเองค่ะ ค่ะ และต่อมานะคะ เป็นวิธีป้องกันจากไวรัสโคโรนาค่ะ 1 ค่ะ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ หรือว่าหน้ากากผ้าก่อนออกนอกบ้านนั่นเองค่ะ 2 ค่ะ ล้างมือนะคะทำความสะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ 3 ค่ะ ควรพกกระดาษหรือทิชชู่เปียกค่ะ เอาไว้นะคะ เช็ดทำความสะอาดมือ หรือว่าเช็ดสิ่งของต่างๆค่ะ ที่เราสัมผัสนั่นเองค่ะ 4 ค่ะ เว้นระยะห่างนะคะ จากบุคคลภายนอกค่ะ 1-2 เมตรค่ะ 5 ค่ะงดสัมผัสสิ่งของต่างๆ ร่วมกับผู้อื่น หรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ หลังจากการสัมผัสค่ะ และปฏิบัติตนค่ะ ตามกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ด้วยความปรารถนาดีจากโรงเรียนสุขเจริญผลแพรกษาสำหรับวันนี้ ธรรมะขอบคุณค่ะ